ต้นไม้มันค่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆมันเอียงจริงๆแล้วมันกำลังจะเข้าออฟฟิศเราแล้ว สวัสดีครับผมกายรัชชานนท์นะครับผมเป็นเจ้าของบริษัทเข็มเหล็กครับ ไม่ใช่ <laughs> เป็นลูกค้าครับ ที่ออฟฟิศกายเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ๆเลยอยู่สองต้นซื้อมาแพงมากเลยครับแล้วมันใหญ่มากแล้วตอนนั้นเนี่ยทางคนที่เอาต้นไม้ลงเนี่ยเขาก็ใช้ไม้ยูคารัดไว้รอบๆเลยคราวนี้ผ่านเวลาไปไม่กี่เดือนครับแล้วผมก็สังเกตว่าไอ้ต้นไม้มันค่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆก็เลยรวบรวมพนักงานทุกคนมานั่งดูต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวแล้วทุกคนบอกพร้อมกันหมดเลยครับว่ามันเอียงจริงๆแล้วมันเอียงกำลังจะเข้าออฟฟิศเราแล้วผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ต้องหาคนมารัดต้นไม้ดีๆแล้วก็เลย search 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 ครับผมว่าดีที่สุดในประเทศไทยก็บริษัทนี้แหละครับเข็มเหล็กเขามาดูก่อนนะครับเราไม่ได้มาดูแค่คนเดียวมาดูกันเป็นทีมเลยครับว่าเราจะแก้ปัญหากับไอ้ต้นไม้นี้ยังไงได้บ้างนั่งปรึกษาหารืออะไรกันแล้วก็กลับมาครับโดยการที่หนึ่งเราจะต้องใช้เครนดึงต้นไม้กลับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง step ที่สองก็คือพี่ก็บอกต้องขุดต้นไม้พวกนี้ไม่มีรากแก้วเราจะต้องสร้างรากแก้วเทียมให้มันเขาก็จะมีเหล็กที่เป็นเข็มนะฮะแล้วก็จะหมุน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 พอหมุนตรงนั้นเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็รัดตุ้มต้นไม้กับตัวเข็มที่ฝังเอาไว้ใต้ดินนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเสาใหญ่ๆแบบนี้ครับก็มารัดต้นไม้จนถึงทุกวันนี้ผ่านเวลาไปเป็นปีแล้วนะฮะต้นไม้ต้นนั้นไม่มีความกระดิกอะไรเลยครับคือแน่นเปี้ยแล้วเชื่อไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอต้นไม้เราอยู่ในตำแหน่งเดิมจริงๆเนี่ยพอรากเล็กๆของมันไม่ถูกขยับเขยื้อนมันเลยสามารถเติบโตได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบคือตอนนี้คือดีมากแล้วก็มีเก้าอี้นั่งด้วยนะฮะเราเราได้ใส่เก้าอี้ด้านหน้าเอาไว้เวลานั่งดูต้นไม้หรือชิลอยู่ข้างนอกเราก็ใช้บริเวณตรงนั้นได้อีกแล้วพอผมเห็นต้นไม้ที่ออฟฟิศมันดีแบบนั้นตอนนั้นครับกำลังทำบ้านพอทำบ้านหลังนี้อยู่พอดีเสร็จปุ๊บที่ออฟฟิศของเราทำได้ไหมกับที่บ้านพี่เขาก็มาดูใหม่ทำได้เหมือนกันหมดเลยครับสามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แนวตรงแบบนี้หรือต้นไม้แนวแบบเอียงๆแบบนั้นมันสามารถ adapt ได้หมดแล้วถ้าต้นไม้ของเรามันโตขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วนะผมก็แค่เอาไอ้หกเหลี่ยมมาขันแล้วขยับเองได้หมดเลยครับและที่สำคัญคือไอ้เข็มที่พูดถึงเนี่ยอันนี้คือเขาใช้สว่านครับในการหมุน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 ถ้าเป็นที่อื่นคือต้องมีการกระแทกลงไปเราจะมานั่งทุบอะไรอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำมันก็เสี่ยงเกินไปใช่ไหมฮะคราวนี้มันก็อาจจะทำให้สิ่งอื่นๆที่เราสร้างไว้มีการแคร็กมีการแตกแต่นี้คือแบบมันดีมาก ตะกี้ที่กายบอกว่ากายแบบสามารถขยับมันไปขยับมันมาเองได้นะคือข้างในเนี้ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมครับแล้วอันเนี้ยกายได้ขยับถอดอันนี้ออกถอดอันนี้ออกเพื่อที่จะดึงเหล็กชิ้นเนี้ยออกมาก่อนพอดึงออกมาเสร็จปุ๊บนี่ทุกคนเห็น กิ่งนี้ไหมเนี่ยมันยาวออกมาด้านนี้แล้วทุกครั้งที่เราเดินมันก็ต้องก้มมันต้องก้มมันต้องก้มกายก็เลยถอดอันนี้ออกดันอันนี้ขึ้นไปแล้วก็ดันเหล็กอันนี้กลับเข้ามาใหม่นี่ก็เป็นการค้ำอีกแบบหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นกิ่งเล็กๆก็แล้วแต่เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบมีเชือกฟาง <laughs> <laughs> ดูไม่สวยอ่ะแต่อย่างเงี้ยมันสวยแล้วมันก็จบเลยมันดูดีมากอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่แบบ proudly present มากๆนั่นก็คือต้นเสม็ดแดงนะเสม็ดแดงต้นนี้มีความแบบแก่แล้วเพราะว่ามันใหญ่มากเลยใจอยากได้มากอยากได้เอามาไว้ตรงที่บ้านมากเลยก็เลยเฮ้ยต้องเอาอันนี้ให้ได้แต่ต้องยัดมันลงยังไงให้ได้เข็มเหล็กก็เลยบอกว่าพี่ขอดีไซน์ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วดีไซน์ออกมาได้ดีมากเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้มัน move ไปไหนยังไงก็ได้มันสามารถขยับเข้าขยับออกเขาก็เลยดีไซน์มาเป็นแบบนี้แล้วต้นไม้ต้นนี้อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยไม่มีการแบบขยับไปไหนเลยฮะคือแน่นมากแล้วคนแบบเฮ้ยมันแข็งแรงหรือเปล่าคือเหล็กนี่หนามากเดี๋ยวจะเนี่ยอ่ะ อ่ะดูความแข็งแรงของเหล็ก มันมัน มันไม่ไปไหนเลยนะมันแบบ มันแน่นมากเนี่ย คือทำแบบ มันสุดยอดมากอะเข็มเหล็กอะมัน อันนี้คือไม่ได้พูดแบบเวอร์นะแต่มันแข็งแรงจริงๆเนี่ยใกล้หนักเจ็ดสิบกว่าโลนะดูดิมันไม่ขยับเลยครับแจ๋วมาก มันมีอยู่วันหนึ่งครับที่เอ่อทางช่างที่มาติดตั้งเนี่ยนะครับเขาได้มาติดตั้งแล้วด้วยความที่ผมเป็นคนแบบซนน่ะแล้วก็ชอบในเรื่องของการก่อสร้างผมก็เลยลองขอเขาแบบทำดูจริงๆแล้วมันจะว่าง่ายก็ง่ายนะฮะแต่จะว่ายากก็ยากเหมือนกันคือมันไม่ใช่แบบใครทำก็ได้แน่นอนแต่ผมได้ลองทำแล้วสนุกมากเลยแล้วผมได้จับเข็มเหล็กด้วยมือของผมเองอ่ะมันมีความแข็งแรงอ่ะมันหนักมันแน่นแล้วรู้เลยว่ายังไงมันก็ไม่น่าเป็นสนิมเพราะว่ามันเป็น galvanize อยู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะโดนน้ำโดนดินโดนอากาศโดนออกซิเจนเชื่อไหมฮะถ้าผมขุดทุกอย่างออกมาตอนนี้แล้วดึงออกมาเนี่ยทุกอย่างยังหน้าตาเหมือนเดิมแน่นอนฮะเอาสรุปแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมเข็มเหล็กที่กายเลือกเนี่ยนะครับมันมีอยู่ไม่กี่เหตุผลเลยครับสวยงามแข็งแรงครับรากแข็งแรงต้นไม้ก็ดีซึ่งเข็มเหล็กเนี่ยนะครับฐานรากของเขาดีครับผมพอฐานรากดีทุกอย่างก็ดีเพราะฉะนั้นนะครับเข็มเหล็ก Next เรื่องฐานรากเนี่ยเขาช่วยได้จริงๆครับ